หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับ มีพระหมอยาเดินนำหน้านะครับนี่ เก็บทุกอย่างที่เป็นยานะครับ โอ้ย นะครับ ขอโทษขออภัย เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปถ่ายภาพนะครับ ได้ยินนะครับ แต่แม่ชีเล่าให้ฟังไปลอยอังคารนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะ ลมแรงเหลือเกินนะครับ ได้ยินข่าวนะครับ ไปนำกันหลายบ่ล่ะนี่
คนไปเยอะมากค่ะ
โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายบ่ได้ไปถ่ายภาพแม่ โอ้ นะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ออกบิณฑบาตวันแรกนะครับ หลังจากหยุดไปร่วมงานนะครับ พระราชทานเพลิงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ตั้งแต่วันที่นะครับ 22 23 24 25 นะครับ พระหมอยานะครับ ท่านมีความรู้ด้านสมุนไพรนะครับ แต่ไม่ถูกนะครับ ทำแบบนี้ไม่ถูกเด้อนะครับ บิณฑบาตก็คือบิณฑบาตนะครับ แต่คนอดใจไม่ได้นะครับ พอมาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เห็นครูบาอาจารย์อยู่ด้วยกันมากๆ นะครับ ก็อยากจะถวายยาสมุนไพรนะครับ ต้มยาถวายนะครับ ก็เลยเจอต้นไหนที่เป็นยาสมุนไพรนี่เก็บทุกอย่างนะครับ <laughs> นะครับ ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับ งานเผยแผ่กรรมฐานนะครับ ก็ได้ท่านนี่นะครับ หายาสมุนไพรพวกกำลังเสือโคร่ง หมากระทืบโลงนะครับ <laughs> หลายอย่างมากประการนะครับ เป็นยาสมุนไพรนะครับ ใส่จนเต็มหม้อนะครับ ใส่เต็มหม้อแล้วก็ต้มถวายพระนะครับ ต้มถวายพระถวายโยมนะครับ หมดน้ำไปหลายแกลลอนอยู่นะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ ใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นเสียงแสงเทียนส่องของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่
สาธุค่ะ
<laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ อันนี้เป็นสายหลักนะครับ สายบ้านแสนสุขนี่นะครับนี่ ปกติก็จะมีสามสายนะครับ ขอโทษขออภัยหลวงพ่อนะครับ ท่านเดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ แต่เป็นนะครับ พระหมอนะครับ ยาสมุนไพรนะครับ มองเห็นอะไรนี่เป็นยาสมุนไพรหมดนะครับ นำไปต้มถวายพระนะครับ พระในห้องกรรมฐานเห็นครูบาอาจารย์อยู่มากๆนะครับ ท่านก็อยากจะถวายนะครับ ต้มถวายพระนะครับ <laughs> แต่โชคดีเป็นยาสมุนไพรนะครับ มันไม่อันตรายนะครับ ถ้าไม่เยอะจริงๆนะครับนี่ นี่เด้ โยมพ่อของพระครูวิทย์อรัญญธรรม
โอ้ย บ้านละ
นี่บ้านเพิ่นนี่
ฮะ
นี่บ้านเพิ่นนี่ พ่อเพิ่นเด้นี่ นี่นะครับ พ่อของพระอาจารย์พระครูวิทย์อรัญญธรรมนะครับ โยมพ่อนะครับ
อันนี้เพิ่นตัดไอ้นี่ลงมาใหม่
<laughs>
ลืม
นะครับ มองดูแล้วไม่น่าจะเป็นยาสมุนไพรเลยนะครับ น่าจะเป็นยาอันตรายนะครับ
พวกแก้พวกเลือด พวกมะเร็งพร้อมได้นี่
โอ้ย
เลือดเป็นพิษครับ เขาเรียกกระหิง จะไปปรับเลือดพร้อมครับ
ต้านโรคมะเร็ง ไม่ใช่รักษาโรคมะเร็ง
อันนี้รักษาจริงๆนะครับเนี่ย เกี่ยวกับเลือดเป็นพิษ เลือดดำ เลือดข้น
นะครับ กำลังจะเถียงกับหมอยาแล้วนะครับนี่ โยมบิดาของพระอาจารย์พระครูวิวิทย์อรัญญธรรมนะครับ มอบลูกชาย บวชในบวรพระพุทธศาสนาตลอดชีวิตนะครับนี่
ครับ
นะครับ ภรรยาคู่บารมีก็ไปบวชแล้วนะครับ ลูกสาวก็ไปบวชแล้ว ลูกชายก็บวชแล้วนะครับ เหลือแต่พ่อเฝ้าบ้านไว้นะครับนี่